สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะ ฉลองปีใหม่นะคะ ฉลองปีใหม่กัน <laughs> ได้มาแล้วมาแล้วเนี่ย เต็มเลยนะคะนี่นี่นี่ เอ้ยมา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 ฉลองปีใหม่นี่กลุ่มข้างนอกนะคะกลุ่มข้างนอกมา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  นี่กลุ่มข้างนอกกลุ่มข้างนอกนะคะ มากลุ่มข้างในรอกันเต็มเลย <laughs> อ่ะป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 ่ะ เออใบตองใบตาลเด็กๆฉลองปีใหม่ ด้วยขนมแมวเลียนะคะ แม่ต้องบีบใส่ชามแบบนี้นะคะถ้าบีบทีละตัวละตัวเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ต้องบีบใส่ชามแล้วตัก ไปตักใส่ ถาดให้กินกันนะคะ มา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  <laughs> มาแล้วฉลองปีใหม่กันโอ้โห มาลูกมาทางนี้ทางนี้เร็ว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  ฉลองปีใหม่กัน ฉลองปีใหม่กัน ฉลองปีใหม่กันเด็กๆยังไม่ครบนะคะ ห้องแตงโมนะคะ กินขนมกัน แตงโมแตงอ่อนแล้วก็แตงไทยนะคะ หนูกินไม่เป็นเหรอลูกเอามือล้วงล้วง <laughs> ฮะ กินไม่เป็นเหรอสตรองเห็นเอามือล้วงใหญ่เลย โอ้ย ชิต้าชิต้ากินตรงไหนลูกชิต้า มานะไปไหนแล้วลูกมานะ ลุงปุ้น สตาร์ ใบตองใบตาลอิ่มแล้วเหรอลูกอิ่มแล้วเหรอ กว่าจะตักเสร็จครบ บางกลุ่มก็อิ่มแล้วบางกลุ่มก็ยังกินอยู่นะคะ ฉลองปีใหม่กันเด็กๆทั้งหมดมาสวัสดีปีใหม่ วันนี้นะคะตอนเย็น แม่เกียงก็ ใส่ชุดเด็กๆไม่ทันนะคะงานเยอะมาก ใส่ไปก็วิ่งหลุดไป <laughs> ก็เลยกินข้าวกันนี่แหละนะคะให้กินขนมแมวเลียกันนะคะ ตักใส่มาบีบใส่กระมังแม่เกียงนั่งบีบกว่าจะเสร็จนะคะเป็นแบบหลายสิบชิ้นเลยนะคะ นั่งบีบกว่าจะได้กระมังหนึ่งนะคะ ก็ฉลองปีใหม่กันนะคะเด็กๆอิ่มกันแล้ว ชีต้า เฮงเฮงอยู่บนกรงนู่นนะคะ ปะกวยทางโน้น กินกันยังไม่หมด มะลิมะลิไม่กินเหรอลูก เด็กๆทั้งหมดมาสวัสดีปีใหม่นะคะถ่ายไม่หมดทุกคนนะคะวันนี้งานแม่เกียงก็น่าจะยุ่ง แล้วก็เลย ถ่ายเด็กๆไม่ได้ทั้งหมดช่วงกลางวันนะคะต้องมาถ่ายกลางคืนนะคะแต่ก็ได้มาไม่หมดนะคะ ก็ เด็กๆสบายดีกันทุกคนนะคะก็มีเจ็บตาบ้างนะคะ จะมีมานะนะคะเจ็บตาบ้างนะคะแม่เกียงก็ เช็ดตาให้น้องนะคะ เดี๋ยวคงกินหมดแหละ <laughs> ไล่กินกันตักทิ้งไว้นะคะ ข้าวสุกอร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมลูกไม่ไม่ ไม่เดินอยู่ในห้องน้ำ ไม่ไปไหนลูกไปไหน นนไปหาเพื่อนในห้องน้ำ วิเศษ มา ฉลองปีใหม่ <laughs> กินข้าว อุ้ยมาหอมหอมหอมงอมอุ้ย หอมจังเลยแม่หอมจังเลย อุ้ยน่ากินอ่ะลูกเอาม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 า โอ้ยคนเก่งของเรา ป้ายผูกแขนไม่แน่นนะคะหลวมจนหลุด หลวมจนหลุดต้องดึงคืนตลอดเลยนะคะหลวม ดูเหมือนแน่นนะคะไม่แน่นนะ <laughs> เอามามาไปหามข้าวกัน หามข้าวกันนะ คนเก่งหิวข้าวเหรอลูก หิวข้าวครับแม่โอ้ยโอ้ยเมื่อไหร่จะได้กินแม่หิวตังเลย หิวหิวหิวมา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  คนเก่งของเรานะคะ ไป กินข้าวเก่งมาก อาหารเปียกผสมกับอาหารเม็ดนะคะ คือ ตอนแรกแม่เกียงให้น้องกินแต่อาหารเปียกอย่างเดียวนะคะแล้วน้องก็ไม่อึนะคะ พอน้องไม่อึเนี่ยแม่เกียงก็กังวลแล้วว่าวิเศษไม่อึแม่เกียงต้อง เปลี่ยนระบบใหม่นะคะก็คือให้วิเศษกินผสมอาหารเม็ดนะคะ พอกินผสมอาหารเม็ดปุ๊บเนี่ยวิเศษอึเลยนะคะ อึออกมา อึของน้องเนี่ยก็เป็นก้อนออกมา คุณหมอเคยบอกว่าการอึของวิเศษคือ ตอนเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ยหมอบอกว่าอึของวิเศษเนี่ยดีอยู่นะคะ ดี ก็เลยต้องให้กินอาหารเปียกผสมอาหารเม็ดนะคะ ถ้ากินเปียกอย่างเดียวไม่ยอมอึเลยนะคะ เขากินเก่งมากๆกินเก่งมาก พอพ่อแม่เห็นแล้วก็ดีใจนะคะวิเศษกินข้าวได้ กินเสร็จแม่ยังจะอุ้มน้องไว้สักพักหนึ่งนะไม่ได้ว่าเอานอนลงเลยนะคะ อุ้มไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวนี้เขาเกาะขาแม่ กินแบบสบายๆเลยนะคะ แขนเขาแบบไม่ตรงเดออกไป แต่ก็ยังมีตรงนะ แต่ว่าเขาปรับการเกาะได้แล้วนะคะนี่เขาเกาะเห็นไหมคะนี่ มืองอมาเกาะแม่อย่างนี้ได้นะคะเขาเก่งมากๆเลย บางครั้งทำกายภาพบำบัดเนี่ยอาจจะดีกว่ายาบางตัวนะคะ คือบางทีคุณหมอเคยบอกว่าคุณหมอบางท่านนะคะเคยบอกว่า ทำกายภาพบำบัดเนี่ยมันจะดีกว่าใช้ยานะคะเพราะว่าการใช้ยาเนี่ยบางครั้งก็ไปกดระบบประสาทของน้องนะคะคุณหมอบางท่านบอกแม่เกียงแบบนี้นะคะ ถ้าทำกายภาพบำบัดได้เนี่ยทำกายภาพบำบัดดีกว่านะคะ ถ้าไปใช้ยาเนี่ยมันกดระบบประสาทน้องน้องยิ่งเป็นหนักกว่าเดิมนะคะ คุณหมอบางท่านแนะนำแม่เกียงแบบนี้เลยนะคะถ้าไม่จำเป็นต้องใช้ยาก็ไม่ต้องไปใช้คุณหมอบอกนะคะ ไม่ต้องไปใช้ยามากคุณหมอแนะนำแบบนั้นนะคะ แม่เกียงก็เลยต้องใช้ระบบการ ทำกายภาพบำบัดเอานะคะ เพราะว่าถ้าไม่จำเป็นนั้นมากๆเนี่ยแม่เกียงก็ไม่อยากจะใช้ยากับเด็กๆนะคะ ดูนะคะเนี่ยเขาเกาะกินแบบ เนี่ย ทุกคนเห็นเขากินแบบนี้ก็ดีใจเนาะว่าน้องกินข้าวได้ อะไรได้ปกตินะคะฉี่ได้ปกตินะคะ การชักของวิเศษเนี่ยแม่เกียงจะดูนะว่าน้องจะเป็นยังไงอีกนะคะแต่ว่าแม่เกียงจะหารเวลาหารถ พาน้องไปให้หมอดูอยู่นะคะ ปัญหาก็คือรถนี่แหละหายากนะคะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะว่าจะได้รถตรงไหนนะคะเพราะไม่อยากรบกวนครูอ้อนะคะ ไม่อยากรบกวนน้องเตยนะคะเพราะว่า ครูอ้อก็อยู่ไกลเนาะน้องเตยก็ยุ่งงานทางน้องเตยเขาก็ยุ่งนะคะ ก็เลยไม่อยากจะรบกวนใครนะคะก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะยังไงนะคะ หม่ำข้าวเสร็จแล้ว <laughs> หม่ำข้าวเสร็จแล้ว อร่อยจังเลยเนี่ยเลียปากแลบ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  อร่อยจังเลยครับ อร่อยที่สุดเลยคนเก่งของเรา กินข้าวเสร็จแล้วมาเดินย่อยอาหารครับ <laughs> มาเดินย่อยอาหารครับ ปีใหม่แถวแถวบ้านเขาก็ฉลองกันนะคะ ฉลองกันเปิดเพลงเสียงดังกันนะคะ แต่ว่า แม่เกียงนี่ฉลองกับลูก <laughs> ฉลองกับลูกนะคะ ไม่ไปไหนทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่มีไปมีสังคมที่ไหนข้างนอก ไม่มีสังคมอะไรข้างนอกเลยนะคะ อยู่แต่กับลูกอย่างเดียวนะคะ ทุ่มเทชีวิตให้กับลูกอย่างเดียวนะคะ ไม่ไป งานลงงานเลี้ยงอะไรกับใครทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ขนาดบ้านตาเลี้ยงกันเรียกไปแม่เกียงยังไม่ไปเลย <laughs> แม่เกียงขี้เกียจไปนะคะ อยู่กับลูกดีกว่านะคะ ดูแลลูกดีกว่า แล้วเมื่อคืนนี้ก็จุดพลุเสียงดังนะคะแม่เกียงก็อยู่กับลูกสวดมนต์อยู่กับบ้านนะคะสวดมนต์อยู่กับบ้านแล้วก็ อยู่กับลูกแล้วก็พอจุดพลุนี่เด็กๆ ทั้งหมาทั้งแมววิ่งกันเลยนะคะ วิ่งกัน เขาจุดพลุเสียงดังมากนะคะ ทั้งหมาทั้งแมววิ่งกันแม่เกียงก็คอยอยู่ดูแลลูกนะคะ ก็ ปีใหม่ก็ฉลองกับลูกอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ฉลองที่ไหนนะคะ ใช่ไหม อยู่เนี่ยปีโป้เด็กๆสามใบเถา ปีโป้ พี่กี้ สามใบเถา แม่ดำอยู่ไหนละแม่ดำนู่นนอนอยู่ทางนู้นนะคะ แม่ดำ นู่นเห็นดำๆไหมคะนู่นแม่ดำอยู่นู่นนะคะนู่นดำๆนั่นน่ะ ก้อนกลมๆดำๆอยู่นู่นน่ะอ้วนปุ๊กเลยแม่ดำนะคะ พิเศษของเรา <laughs> รูปหล่อ คนเก่งของเรา แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีปีใหม่ครับ บ๊ายบายครับ